นะครับ ผมกลัวดอกเบี้ยครับ ดอกดอกเบี้ย กลัวดอกเบี้ยเงินฝากหรือดอกเบี้ยเงินกู้ <laughs> ดอกเบี้ยเงินฝากน่ากลัวนะว่าน่ากลัวกว่าดอกเบี้ยเงินกู้อีกเพราะฝากแล้วจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ จริงๆผมนี่กลัวมากเลยดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยกลัวจนไม่เอาอ่ะไม่ฝากเงินดีกว่าว่ะเอาเงินมาลงทุนดีกว่าใช่ป่ะ ดอกเบี้ยเงินกู้กลัวไหมไม่ค่อยกลัวนะเพราะผมทำธุรกิจไง คือเงินกู้กับคนทำธุรกิจมันมาด้วยกันโอเคไหมแต่เงินเงินฝากกับนักธุรกิจอ่ะไม่ค่อยถูกกันเพราะมันจะไม่ได้เหี้ยอะไรยกเว้นคุณมีเยอะๆมากๆนะมันก็จะได้ผล นะครับยังมีอยู่ช่วงนึงเลยเราไปฝากเงินที่ประเทศเพื่อนบ้านเลย <laughs> แต่ตอนนี้เล่นมุกนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ดอกเบี้ยเงินฝากก็ลงมาละ เล่นมุกนั้นไม่ได้นะฮะเล่นมุกนั้นไม่ได้แล้วแต่ก็หมดยุคแล้วนะครับยุคนี้ถ้าอยาก มั่นคงร่ำรวย แล้วเราเป็นคนที่แบบเราเป็นสายเก็บเงินนะนะไม่ใช่สายนักลงทุนนะ ซื้อทอง จริง ผมยังไม่เคยขาดทุนกับทองเลยถึงแม้แต่กำไรจะมากจะน้อยแล้วแต่ แต่ไม่เคยขาดทุนยังไงก็ไม่ขาดทุน แพงถูกแพงก็ซื้อไปเรื่อยๆอ่ะถ้าช่วงไหนมันมันถูกก็ซื้อถัวถัวเฉลี่ยเอาหน่อย ช่วงไหนเงินติดๆก็เอาเอาไปออกไปขายเอาเงินมาหมุนพอมีเงินในระบบมากขึ้นซื้อทอง คุณจะซื้อทองในรูปแบบเอ่อ หน่วยลงทุนก็ได้นะแล้วแต่เลยหรือคุณจะซื้อเป็นทองทองแท่ง ก็ซื้อเอาเลยแต่ต้องเก็บอย่างน้อยหนึ่งปีจะเห็นผล นะครับจะเห็นจะเห็นผล <coughs> เท่านั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเตรียม